สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับช่องชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องทางนี้ไปด้วยนะครับนั่นแหละครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็มีสมาชิกนะครับขอกันเข้ามาหลายๆท่านนะครับผมก็เลยเอามาลงในที่ช่องนี้เลยนะครับก็จะเป็นในสูตรใหม่นะครับคำนวณย้อนหลังนะครับลงงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับก็ลองนำไปลุ้นกันดูนะครับเผื่อจะมาต่อนะครับสำหรับในสูตรนี้ก็จะเป็นใน3ตัวชุดเดียวนะครับก็อาจจะมาตรง บ้างไม่ตรงบ้างเนาะนะครับก็ มาดูกันนะครับเนาะนะครับก็สำหรับใน สูตรนี้นะครับก็เข้ามา3งวดติดนะครับก็คือตั้งแต่วันที่16ตุลาคม หาวันที่16นะครับก็เอาผลวันที่1ตุลานะครับก็จะเป็น5 7 8 1 7 1นะครับล่างก็จะเป็น83นั่นแหละครับแล้วก็ยังไงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์นะครับช่องทางนี้ไว้ด้วยเด้อนะครับเนาะ หาในหลักร้อยนะครับ หลักร้อยนะครับเราก็จะนำในหลักแสนก็คือ5หน่วยบนนะครับก็จะเป็น1นะครับแล้วก็จะเป็นในหลัก10ล่างนะครับก็คือ8เราก็จะคูณทั้งหมดนะครับ ด้วยเลขคงที่5 2แล้วก็7นะครับเลขคงที่เนี่ยนะครับก็คือต้องเข้าไปคูณทุกๆงวดนะครับแต่ละสูตรเลขคงที่ไม่เหมือนกันนะครับ5 5เป็น25นะครับมี2หลักเอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับ1คูณ2ได้2 8คูณ7นะครับ8 7เป็น56นะครับ ก็จะจับนะครับ5บวกกับ2นะครับก็จะได้7 7บวกกับ6นะครับก็จะเป็น3ได้แล้วครับ3นะครับในหลักร้อยนะครับหรืออาจจะมาหลัก10หลักหน่วยนะครับก็ได้นะครับเนาะสูตรนี้ ต่อไปในหลัก10นะครับหลัก10เราจะนำในหลักร้อยนะครับจะเป็น1ตามมาด้วยนะครับในหลัก10บนนะครับก็จะเป็น7เราจะคูณด้วยเลขคงที่3แล้วก็2นะครับ1คูณ3ได้3 7 2เป็น14นะครับ3บวกกับ4ก็จะได้7นะง่ายๆนะครับต่อไปเป็นหลักหน่วยนะครับ สำหรับในหลักหน่วยนะครับเราก็จะนำในหลักร้อยนะครับก็จะเป็น1ตามมาด้วยในหลัก10บนนะครับก็คือ7แล้วก็จะคูณด้วยเลขคงที่5นะครับแล้วก็2 1คูณ5ได้5เนาะ7 2เป็น14นะครับ5บวกกับ4ก็จะได้9ต่อไปนะครับเราจะนำหลัก หน่วยนะครับเรานำหลักหน่วยล่างมาบวกนะครับหลักหน่วยล่างนะครับก็คือ3นะครับ 9บวกกับ3ก็จะเป็น12เนาะก็ได้2นะครับได้แล้วครับสำหรับใน3ตัวชุดเดียวนะครับก็จะได้3 7 2นั่นแหละครับแล้วก็เรามาดูผลกันเลยนะผลวันที่16ตุลาคมนะครับเลขที่ออกก็จะเป็น3 8 6 3 7 2ล่างก็จะเป็น38นะครับ นั่นนะครับ372นะครับตรงๆเลยนะครับต่อไปก็วันที่1เนาะหาวันที่1พฤศจิกก็ผลวันที่16นะครับ หาหลักร้อยเหมือนเดิมเลยนะครับใช้สูตรเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นนำหลักแสน3นะครับแล้วก็หลักหน่วยบนก็คือ2แล้วก็จะเป็นในหลัก10ล่างนะครับก็คือ3จะคูณนะครับด้วยเลขคงที่5 2แล้วก็7 3 5นะครับเป็น15 2คูณ2ได้4 3 7เป็น21ก็จะ4บวกกับ1ได้5เนาะ5บวกกับ5ก็จะเป็น0ในหลักร้อยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในหลัก10หลัก10เราจะนำในหลักร้อยนะครับก็จะเป็น3ก็10บนก็จะเป็น7จะคูณด้วยเลขคงที่3แล้วก็2 3 3เป็น9นะครับ7 2เป็น14ก็4บวกกับ9นะครับก็ได้3นี่นะครับต่อไปนะครับต่อไปก็จะเป็นในหลักหน่วย หลักหน่วยเราจะนำในหลักนะครับหลัก ร้อยเนาะก็คือ3นะครับแล้วก็จะเป็นในหลัก10บนนะครับก็จะเป็น7ก็จะคูณด้วยเลขคงที่5แล้วก็2 3 5นะครับเป็น15 7 2เป็น14 5บวกกับ4นะครับก็จะได้9นะครับเหมือนงวดที่แล้วเลยนะครับแต่งวดนี้นะครับต้องนำหลัก หน่วยล่างนะครับเข้าไปบวกเหมือนงวดที่แล้วก็นำ3นะครับงวดนี้ก็นำ8หน่วยล่างเนาะ9บวกกับ8นะครับก็จะได้77เนาะก็จะเป็น7ได้แล้วครับหลักร้อย0นะครับหลัก13หลักหน่วยก็คือ7สำหรับผลเลยนะครับผลที่ออกเนาะก็จะเป็น0 4 5 0 3 7นะครับล่างก็จะเป็น95นั่นแหละครับเนาะก็มา037ตรงๆเลยนะครับเนาะต่อมานะครับหาวันที่16พฤศจิกนะครับหาหลักร้อยนะครับหลักร้อยเราก็นำในหลักแสนนะครับก็จะเป็น0นะครับหลักแสนแล้วก็จะเป็นหลัก นะครับหน่วยบนก็คือ7นะครับแล้วก็จะเป็นในหลัก10ล่างนะครับก็จะเป็น9จะคูณทั้งหมดด้วยเลขคงที่5 2แล้วก็7 0คูณอะไรได้0นะครับ7 2เป็น14 9 7นะครับเป็น63ก็4บวกกับ3ก็จะได้7ในหลักร้อยนะครับ ต่อมาในหลัก10หลัก10เราจะนำในหลักร้อยนะครับก็จะเป็น0 10บน3นะครับ คูณด้วยเลขคงที่3แล้วก็2 0คูณอะไรได้0นะครับ3 2เป็น6ก็จะจับบวกกันนะครับ0บวกกับ6ก็จะได้6ต่อไปในหลักหน่วย หลักหน่วยเราจะนำในหลักร้อยนะครับก็จะเป็น0แล้วก็หลัก10บนจะเป็น3คูณด้วยเลขคงที่5แล้วก็2 0คูณ5ได้0นะครับแล้วก็3 2เป็น6ก็0บวกกับ6ได้6ต่อไปเราก็จะนำนะครับในหลัก หน่วยล่างนะครับก็จะเป็น5เนาะ6บวกกับ5ได้11นะครับก็จะเป็น1ก็จะได้7 6 1นั่นแหละครับเนาะก็แสดงว่าตรงๆนะครับผลที่ออกเลยนะครับก็จะเป็น0 3 2นะครับ7 6 1ล่างก็คือ5 7นะครับ นั่นแหละครับเนาะ ก็ขอให้มาอีกแล้วกันนะครับในงวดนี้นะครับจะมาตัวตรงหรือมาตัวตัดนะครับยังไงก็ขอให้เข้ามานะครับ หาในหลักร้อยนะครับเอาในหลักแสน แล้วก็หลักหน่วยบนแล้วก็หลัก10ล่างนะครับ จะคูณด้วยเลขคงที่5 2แล้วก็7 0คูณ5ได้0นะครับ1 2ได้2 5 7นะครับเป็น35นะครับก็ จะจับบวกกัน2บวกกับ5ก็จะเป็น7 7จะมาอีกไหมในหลักร้อยนะครับต่อไปนำในหลักร้อยก็คือ7แล้วก็10บนก็คือ6จะคูณด้วยเลขคงที่3แล้วก็2 7 3นะครับเป็น21นะครับ6 2เป็น12 1บวกกับ2ได้3สิครับต่อมาในหลักหน่วย หลักหน่วยเราจะนำในหลักร้อยนะครับก็คือ7 10บนก็จะเป็น6นะครับ คูณด้วยเลขคงที่5แล้วก็2 7 5นะครับเป็น35 6 2นะครับเป็น12ก็5บวกกับ2ก็จะได้7อย่าลืมหน่วยนะครับหลักหน่วยล่างมาบวก7บวกกับ7ก็จะเป็น14นี้นะครับ ก็จะได้หลักร้อยก็คือ7หลัก10ก็จะเป็น3หลักหน่วยก็จะเป็น4นั่นแหละครับเราก็ลองนำไปตัดซื้อ2ตัวบนล่างนะครับ อาจจะเป็น73นะครับหรือเป็น74นะครับหรือจะเป็น34นะนี่นะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับกันทุกคนทุกท่านสำหรับในสูตรนี้นะครับก็จะเป็นในสูตร3ตัวบนนะครับชุดเดียวเท่านั้นนะครับก็ลองนำไปลุ้นลองนำไปจับกันดูนะครับเผื่อจะมาอีกในสูตรนี้นะครับชุดเดียวเท่านั้นนะครับเนาะเป็นเพียงแนวทางนะครับลงงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับเป็นสูตรคำนวณย้อนหลังนะครับงวดที่แล้วไม่มีให้ดูเด้อนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนี่เลยครับ ก็แคปหน้าจอกันไปนะครับพิจารณากันดูนะครับก็หวังว่าขอให้มาอีกแล้วกันเนาะ นะครับลงงวดแรกนะครับก็สูตรที่ลงให้ผ่านมาก็มีหลายๆสูตรนะครับก็ทั้งในสูตรนะครับวิ่งตัวเดียวก็มีนะครับยังไงก็ใครยังไม่พลาดคลิปไหนก็กดย้อนคลิปเข้าไปดูได้เด้อนะครับเนาะนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ